ดีพร้อมจะมาพามาเที่ยวเขาแหลมยาวนะคะจะหน่อยสาม่
นี เขาแหลมหญ้านะครับมีอะไรบ้างนะพี่พร้อมเขาแหลมหญ้า
มีเขามีแหลม
เอาเขาเรียกเขาแหลมหญ้าเหรอ บรรยากาศนะครับ เขาแหลมหญ้านะครับ อันนี้ท่าเป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือ เขาแหลมหญ้าโอ้บรรยากาศดีครับ ต้นอะไรเนี่ยแม่ปุ๋ยเนี่ย ผีเสื้อสมุทรใช่ไหมเนี่ย เฮ้
ผีเสื้อสมุทร
นี่ผีเสื้อสมุทร พี่พร้อมจะไปดูไหม
มาจากเกาะแก้วพิสดาร
เฮ้ย มาจากเกาะแก้วพิสดารพี่ที่พร้อม
ที่เราดูหนังอะไร
เออมาไปดูไหม
เดี๋ยวดีพาจะพาไป
ดูเส้นทาง ศึกษาเส้นทางธรรมชาติเขา
เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้า
ไป ตามไป
ขา
นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าครับเสม็ด โอ้ เฮ้ยไปดูดิพร้อมดิพร้อม พร้อมอันนั้นน่ะอะไร
ใจเนี่ยแม่
อันนั้นน่ะ ไงไง ไปดูดินางยักษ์มามาตามหาดีพร้อมหรือเปล่าดีพร้อม
เขาเป็นแม่ของสินสมุทร
เร็ว
วันนี้เราอยู่ที่เขาแหลมยาแล้ว
เออเรามาถึงแล้วเขาแหลมหญ้าเย่
พาไปเที่ยว
นี่เรามาเจอแล้วนี่พระอภัยมณีนี่ เขาคุยอยู่นี่ เราเป็นเสื้อสมุทรอยู่นี่
สินสมุทรนะ
นี่
เข้าใจ
มาดูนางยักษ์แล้ว
ใช่ตรงนี้เขาเป็น
อะไรนะตัวอะไรเป็นนางยักษ์
นางยักษ์
เป็นแม่ของใคร
นี่ โอ้ย แม่สูเออจริงเหรอ เป็นแม่ของสุสาครจริงเหรอ โอ้ยต้องถามพี่พอใจเขารู้ เอา
แต่คนพวกไม้มัน
เออโอ้ยเอ้ยโดนโดนแม่จับนะ อ่าเด็กโดนจับเขาไม่ยอมให้มา
พอใช่หันหน้ามาหัน
นี่พี่ที่พร้อมเขาจะพา
เนี่ยวิวนี้ก็สวยเนี่ย
พาไปศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ ไป ตามไปเร็วไปจุดชมวิว ไปปุ๋ยแล้ว
ไปทางไหนก่อน
โอ้ บรรยากาศนะครับ เขาแหลมหญ้าครับไปไปสำรวจที่พี่ที่พร้อม สำรวจเส้นทางศึกษาเส้นทางเดินธรรมชาติ โอ้ บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับมันเป็นเส้นทางเอ่อวรรณคดีนะครับ เนี่ย
อ๋อ
ก็
นี่ไงที่หนูเรียน
ใช่ไงนี่ไงเรียนมาไงนี่ไง
ที่หนูเรียนมา
นางยักษ์แก่มันหนีเนี่ย
เนี่ยแม่ของสินสมุทรไง
เกาะเสม็ดหรือเกาะแก้วพิสดารอ๋อ ฮะ นี่เราเดินมาสำรวจนะครับ
โอ้ย
บรรยากาศ นี่มาถึงแล้วนี่ อืมเป็นระบบ นิเวศชีวิตแนวน้ำขึ้นน้ำลง พี่ดีบอมระวังนะโอ้กระจกจะแตก กระจกจะแตกนะพี่ดีบอม พี่ดีบอม
ไม่ต้องปลอดภัย
พี่บอมกระจกจะแตกเร็ว กระจกนะครับ อากาศเย็น
แต่เรา
นี่ภารกิจตามหาไม้เท้าใช่ไหมพี่ดีพร้อมครับ
ใช่
ตามหาไม้เท้าของใคร
แล้วทำไมต้องมาเดินแดดร้อนๆ
นี่ภารกิจตามหาไม้เท้าสมุทรสาครเหรอ
ใช่ รู้ได้ยังว่าคือสุดสาคร
อ้าวก็ฉันก็เรียนหนังสือมาเหมือนกัน
ว้าวเราไม่ได้
นี่เรามาจุด
เราจะเพิ่งใส่ใจ กลัวหรือไง ไม่ได้กลัวเดี๋ยวแม่จะถ่าย
ไปไปถ้าเดินรีบเดินเร็ว
นี่ไม้เท้าไว้สิพ่อจะเรียก
เรื่องอะไรนะที่หนูเรียนมาเนี่ย
สาครพวกมัน
อ๋อสมุทรสาครต้นมันมังกร
สุดสาคร
อืม ซ้ายมา แล้วมีอะไรด้วยนะไม้นิลมังกรใช่ไหมครับ
ใช่
อืมแล้วมันมีนางอะไรนะ
นางยักษ์สุสาคร
นะ โอ้นางแก้วสมุทรสาคร ไอ้เรื่องนี้เรื่องอะไรนะลูก สุสาครของมังกรนะครับที่เรามาที่ ตามหาของแก้วพิสดารใช่ไหม
ตาฤาษี
มันมีอะไรบ้างครับ
มี มีตาฤาษีมีไม้เท้าวิเศษ
มีไม้เท้าพิเศษด้วยอืม
มีม้านี่มังกร
มีม้านิลมังกรแล้วมีอะไรอีก
มีมีชีเปลือย
สุดสาคร
เดี๋ยวชีเปลือยก็มีเหรอ
ชีเปลือยแบบแบบแบบไม่ใส่เสื้อใส่เป็นเกงออก
เหรอ
ตา
เนี่ยนั่งเนี้ย
โอ้ชีเปลือยไปขโมยไม้เท้าสุสาคร
เหรอ น้องมาศึกษาดูงาน ก็จะมาอยู่ แต่ก่อนสมุทรสาครอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เนี่ยเรามาตามรอยสมุทรสาครนะเนี่ย นี่ความสำคัญของ เกาะเจ้าพิสดารนะเนี่ยนี่
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย สถานดังโลกเลยนะเนี่ย
เดินเดินออกไปดูดูข้างนอก
มีมี เฮ้ยมีกระจกนะ เฮ้ย นะ นี่เป็นกระจก
ถ้าเป็นตานะกระจกแตก
กระจกธรรมดานะ เฮ้ยธรรมดานะกระจกจะแตกเลยนะครับ นี่
กระจกเรา
ไม่ร้าวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
แต่ถ้าตกลงไปจริง
เราลงไปจริง
ดูทุกคนดูคนดูมันก็น่ารอดแล้ว
เหรอครับ
ไม่เคยกลัว
ไม่เคยกลัวเลยเหรอครับ
ตั้งแต่เราสองคนเลย
เหรอ เฮ้ย
เป็นมันจะมี
ตรงไหน
เดิน
หมดงบแล้ว เขาเอาไปอยู่มา เรียนครับ จะไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนหรอก
อาอีอาอีอีอา อีอา
มันไม่ได้ขึ้นตรงนี้ใช่เปล่า บ้าเหรอไม่ขึ้น รอยเท้าคนเหยียบ ไม่ใช่เลยครับ
รองเท้าใครนะไม่อุ้มหรอก ตรงไหนแม่
ยอดเลยค่ะ
ยอดแล้วนะครับ เอ๊เรามาถึงแล้ว
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง ดีพร้อมพอใจพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย